ครับสวัสดีครับอยู่กับผมช่อง TV มินิไบค์นะครับ ผมก็ อากาศ ยามยามเที่ยงยามบ่ายยามเย็นนะนี่มันว่ามันเช้าแล้วนี่พุ่นน่ะ แดดบ่มีแต่ว่า หนาวบ้านเฮาหนาวหนาวจนน้ำหดว่าซะ อืมก็ วันนี้จะมาถ่ายรถใหม่ที่ไปออกมาได้ สิบกว่าวันแล้วแหละจะเดือนหนึ่งละอืมแต่วันรับรถผมไม่ได้ถ่ายเลยไม่ได้ถ่ายอะไรเลยมีแต่รูปรับรถแล้วกันอ่า ก็ ไปดูเลยว่ารถอะไร นี่ไง Yamaha อาร์ สาม ตัวเก่านะครับ เออ จะพูดว่าเก่าก็ไม่เก่านะ มันเป็นปีใหม่ไง แต่ มันทำมาพร้อมกับตัวใหม่หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ แต่ว่า คือมันมันจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ แต่ไม่รู้ปีปีผลิตมันจะเป็นปีไหนผมไม่ทราบนะ ผมอยู่ใต้เบาะว่าปีไหนไม่ทราบเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันว่าปีไหน ก็ หลักๆก็ อ่า อ๋อมีรถมา หลักๆก็จะประมาณ ประมาณแบบว่ายังไงวะ มันมีโปรหรือเปล่าตัวนี้ เออ ผมเห็นโปร มีโปรเก้าร้อยเนาะในตอนนั้น แต่ว่า แต่ว่าผมผมไม่ได้ดาวเก้าร้อยนะ ผมดาวไป หนึ่งหมื่นสามพันบาท เอ้ยสามร้อยบาทหนึ่งหมื่นหมื่นสามนี่แหละ เออ ก็ดาวยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ มีกิฟต์ให้ มีกิฟต์ให้ อ่า เหตุผลที่เอาตัวนี้นะครับ คือ ผมชอบครับ ชอบตัวเก่ามากกว่า แต่ว่าผมไม่โอเคกับโช้คหน้าอยู่แล้ว ก็คือโปรเจกต์ผมจะเปลี่ยนครับ ผมไปดูอ่าช่องพี่อะไรเนาะ แกทำเป็นโช้ค upside down โดยที่ไม่ได้แปลงเลยเลย เอาของใหม่มาใส่เฉยๆเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้น อ่า ช่องแกให้ดู อ่า ประมาณนั้นแหละ ก็ หลักๆ เปลี่ยนแค่โช้คหน้ามันก็หล่อแล้วนะครับ หลังนอกนั้นไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวนี้หล่อกว่าตัวใหม่นะเนี่ยความส่วนความรู้สึกส่วนตัวนะครับผม อย่าอย่าดราม่านะ นี่คือความรู้สึกส่วนตัวผมนะครับ รู้สึกว่าตัวเก่ามันเป็นเอกลักษณ์อ่าของ อาร์ สาม มากกว่านะครับ ก็คือรู้สึกว่าอย่างนั้นมากกว่า แล้วก็สวยกว่าเนาะ แต่ตัวใหม่ผมก็เจอตัวจริงทั้งสองรุ่นนั่นแหละ ก็คือมันแล้วแต่คนชอบนะ แต่ตัวใหม่เนี่ยผมยอมรับเทคโนโลยีเขาดีกว่า หลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ จะถูกกว่าประมาณหมื่น หมื่นเดียว เออ ประมาณนั้นแหละมั้งจำไม่ได้ว่ะ แต่ว่าด้วยความชอบส่วนตัวนะ ผมเอาตัวนี้ดีกว่า แต่ค่อยโช้คหน้าเนี่ยค่อยเปลี่ยน คือทุกอย่างสำหรับผมมันโอเคหมด แค่โช้คหน้า เราอยากได้ตัวใหม่เรา เรามีตังค์เราเปลี่ยนได้ครับผม แต่ว่าโฉมเนี่ย ที่เราจะซื้อเนี่ยมันไม่มีมือหนึ่งที่จะขายแล้วครับ คือเราหาซื้อมือหนึ่งไม่ได้นะโฉมเนี่ย แต่ว่า upside down เนี่ยมีตังค์เราเปลี่ยนได้ แต่โฉมเนี่ยมีตังค์ซื้อมือหนึ่งไม่ได้ครับแค่นั้นเอง ก็หลักๆ ผมเลยซื้อรีบซื้อครับผมรีบซื้อ มันจะหมดแล้วก็เหมือน อาร์ หก แล้วเนาะเดี๋ยวก็หายแล้วแหละ ก็ไม่ดราม่าหรอกเนาะ คนชอบก็ก็ส่วนตัวเราแล้วกัน เออ ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ มีคนถามว่าทำไมไม่เอา Ninja สี่ร้อย กับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย นะครับ เอ่อ อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวอีกนะครับผม ผมไม่ได้เอ่ออะไรกับ ซี ซี รถนะครับ แต่ว่าพูดถึงความแรงอะไรมันก็เอ่อพอๆกันแหละ ไม่ได้ต่างอะไรกันมากหรอก คือเดิมๆมันก็พอๆกันแหละมั้ง ประมาณนั้นแหละครับ อ่า ถ้าเอาความแรงก็ไม่รู้อะเนาะ ผมไม่ได้ขี่รถเร็วอะไรขนาดนั้น ประมาณนั้นแหละ อืม หลักๆก็ชอบยามาฮ่าครับ เออ แล้วก็มีรุ่นพี่หลายๆคนที่ว่าเอา เอายามาฮ่าครับผม ก็ประมาณนี้แหละ ตัวเก่ามัน ถามว่าเก่ามันก็ไม่ได้เก่าอะไรกันนะ ถามว่ามันขับดีไหม ผมว่าโอเคมากเลยนะ ผมว่าผมไปทริปมาแล้วตอนนี้ก็วิ่งได้ หนึ่งพัน จะพเออพันกิโลแล้วแหละ ก็ต้องไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว ยังไม่มีเวลาไปเปลี่ยนนะครับ แต่เดี๋ยววันที่สิบห้าก็จะไปเข้าศูนย์ เดี๋ยวเราจะไปดู อี พี ต่อไปเนาะว่าจะเข้าศูนย์ไง ของแต่งมีกาดหม้อน้ำครับ สั่งมาจาก อ่า Shopee นะครับผม เอ้า อะไรเนาะนี่เนาะ โอ้ อะไรเนาะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าอะไรนะครับ อาจจะมาจากกาดหม้อน้ำที่มัน มันอาจจะเป็นแบบว่าพวกเศษอะไรอะเนาะ เออ ช่างมันเถอะ มันเป็นเศษอยู่ในนี่ด้วยแม่ง เออ อยู่ในนี่ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราล้างมัน ก็ประมาณนั้นแหละ กาดหม้อน้ำประมาณ ไม่แพงนะครับ ไม่หลักพันนี่แหละ หลักพันนี่แหละ ไม่แพงครับ ไม่แพง ประมาณนั้นแหละ อ่า แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วครับผม ข้างล่างก็จะประมาณนี้แหละ เพราะว่าผมออกรถมาผม ผมใส่ก่อนเลยครับ กาดหม้อน้ำสำคัญเนาะ สำคัญครับ สำคัญกับรถ เพราะว่ามันจะดูแลหม้อน้ำให้เราด้วยเนาะ อืม ประมาณนั้นแหละ อืม สำหรับใครที่ออกรถมาแนะนำกาดหม้อน้ำก่อน ต่อไปก็คง ผม ผมก็ลองพยายามหาของแต่งให้มันไม่แพงแล้วก็สวยนะครับ หลักๆก็คงจะเป็นไฟท้ายไฟเลี้ยวในตัวนะครับ ก็เก็บตังค์ก่อน อันนี้ก็คงจะถอดออกแหละ ไม่มีใคร ชอบใส่ท้ายเดิม แต่มันก็มีเนาะ มี มี แต่มันส่วนน้อยไง ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์มีอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม ที่ชอบท้ายเดิม ก็ประมาณนั้นแหละ รถมาอีกแล้ว ไป ก็ มันไม่มีอะไรเนาะ ตัวนี้ใครๆก็ ใครๆก็เคยขับกันอ่ะ เออ หลักๆ หน้าจอเรือนไมล์ก็จะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกัน หน้าจอเรือนไมล์ มันก็มี เนี่ย แค่เนี้ย เนี่ย วิ่งไป พันสี่ร้อย โลแล้วเนี่ย อืม หน้าจอเรือนไมล์ก็มีแค่นี้แหละ ก็ประมาณนี้แหละ หลักๆ เปิดตัวรถใหม่ อืม คลิปนี้น่าจะจบแค่นี้หรอก ก็ถ้าชอบให้กดไลค์ ถูกใจกดแชร์ ถ้ายังแคร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไป
Why you always in the mood? Messing around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Messing around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do.